It's showtime!
Slasher Film หรือหนังสยองขวัญแนวไล่เชือด คือหนึ่งในรูปแบบของภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับฆาตกรโรคจิตที่พิสมัยการสังหารเหยื่อด้วยมีดหรืออาวุธมีคมต่างๆ ว่ากันว่ารูปแบบของการทรมานบันเทิงนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ยุคโรงละครในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ก่อนจะกลายเป็นภาพยนตร์สยองขวัญของผู้กำกับอัลเฟรด ฮิชคอก เรื่องไซโค ที่ออกฉายเมื่อปี พันเก้าร้อยหกสิบ และกลายเป็นงานมาสเตอร์พีซให้กับหนังสยองรุ่นต่อมา โดยเฉพาะหนังของผู้กำกับจอห์น คาร์เพนเตอร์ เรื่องฮาโลวีนที่ออกฉายในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จนกลายเป็นสูตรสำเร็จใหม่ให้กับหนังแนวไล่เชือด และนี่คือเรื่องราวของหนึ่งในฆาตกรสุดคลาสสิกแห่งโลกภาพยนตร์ ตำนานฆาตกรแห่งคืนฮาโลวีน Michael Myers ในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จอห์น คาร์เพนเตอร์ ได้กำกับหนังอินดี้ทุนต่ำที่เขาร่วมเขียนบทกับเดบราฮิล อีกทั้งยังลงมือแต่งสกอร์ของหนังด้วยตัวเอง โดยตั้งชื่อให้หนังสยองขวัญแนวไล่เชือดนี้ว่า ฮาโลวีน เรื่องราวของหนังภาคแรกจะเปิดเรื่องด้วยคดีฆาตกรรม ที่ฆาตกรเป็นเพียงเด็กชายอายุ หก ขวบ ที่ชื่อไมเคิล ไมเยอร์ส ในคืนฮาโลวีน ไมเคิลที่สวมชุดตัวตลกได้ฆ่าพี่สาวของเขา จูดิธด้วยมีดทำครัว ทำให้ไมเคิลถูกส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลประสาทแห่งหนึ่ง โดยมีดอกเตอร์แซม ลูมิส จิตแพทย์ที่คอยดูแลไมเคิลมาตลอดหลายสิบปี จนเมื่อไมเคิลอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี เขาก็ได้หลบหนีออกจากโรงพยาบาล และสวมหน้ากากออกไล่ล่าฆ่าผู้คน ในคืนฮาโลวีน คืนที่ทุกคนแต่งตัวเป็นภูตผีปีศาจเดินไปทั่วเมือง โดยไม่รู้เลยว่ามีปีศาจจริงๆ ปะปนมาด้วย ลอรี สโตรด หญิงสาวที่รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็ก เริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของคืนปล่อยผี เมื่อเพื่อนๆของเธอหายตัวไปทีละคน และเหยื่อคนสุดท้ายของไมเคิลก็คือเธอ หนังฮาโลวีนภาคแรกใช้ทุนสร้างไปราว สามแสน เหรียญ แต่สามารถกวาดรายได้ในอเมริกาไปถึง สี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญ และทำรายได้ทั่วโลกไปถึง เจ็ดสิบ ล้านเหรียญ จนกลายเป็นหนังอินดี้ที่ทำรายได้มากที่สุด และกลายมาเป็นแม่แบบให้กับหนังแนวไล่เชือดในยุค แปดสิบ ถึงยุค เก้าสิบ อีกมากมายหลายเรื่อง หนึ่งในนั้นคือศุกร์สิบสามฝันหวาน Friday the thirteenth ที่ออกฉายและโกยเงินได้อย่างถล่มทลายในปี พันเก้าร้อยแปดสิบ จนทำให้ค่ายพาราเมาท์ได้แฟรนไชส์หนังเชือดมาแข่งกับฮาโลวีน ค่าย Universal จึงต้องนำ Michael Myers กลับลงสนามเพื่อทวงบัลลังก์ราชาเชือดอีกครั้ง กับภาคต่อฮาโลวีนภาค สอง ที่ออกฉายปี พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แต่คาร์เพนเตอร์ขอรับหน้าที่แค่เขียนบทร่วมกับเดบราฮิลเช่นเคย โดยเรื่องราวจะดำเนินต่อจากภาคแรกแบบนาทีต่อนาที เมื่อไมเคิลรอดตายจากการถูกดอกเตอร์ลูมิสยิง และเริ่มเกมฮาโลวีนเลือดของเขาต่ออีกครั้ง โดยยังไล่เชือดเหยื่อไปตลอดเส้นทางการตามหาตัวลอรี่ ที่ถูกส่งไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ฝั่งดอกเตอร์ลูมิสก็ง่วนอยู่กับการตามล่าไมเคิลให้ได้ก่อนที่เขาจะตามลอรี่เจอ ฮาโลวีนภาค สอง ได้ริก โรเซนเทลมารับหน้าที่ผู้กำกับ ซึ่งต่อมาภายหลัง จอห์น คาร์เพนเตอร์ก็เข้ามาช่วยถ่ายซ่อมเสริมให้หนังสยองมากขึ้น เพราะหนังเวอร์ชั่นแรกของโรเซนเทลนั้นยังตื่นเต้นไม่พอ คาร์เพนเตอร์ตั้งใจจะจบตำนานสยองของไมเคิล ไมเยอร์สไว้แค่ภาคนี้ อีกทั้งยังใส่เหตุผลในการตามล่าลอรี่ไว้อย่างน่าเชื่อถือ และทำให้หนังดูสมเหตุสมผลขึ้น โดยจะเฉลยว่าลอรี่คือน้องสาวแท้ๆของไมเคิล บทสรุปของหนังภาคสองนั้น เป็นตอนจบปลายปิดที่สมบูรณ์แบบ และปิดไทม์ไลน์ฮาโลวีนของคาร์เพนเตอร์ไว้เท่านี้ ก่อนจะถูกสร้างไทม์ไลน์ใหม่ขึ้นมาในฮาโลวีนภาค สี่ The Return of Michael Myers ที่จะเป็นเรื่องราวหลังจากหนังภาค สอง ถึง สิบ ปี เมื่อ Michael Myers ที่รอดชีวิตจากการโดนไฟคลอก และอยู่ในอาการโคม่า กลับฟื้นขึ้นมาเพื่อตามฆ่าสมาชิก ตระกูลเมเยอร์ส คนใหม่ เจมมี่ ลูกสาวของลอรี่ที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ แต่การตามล่าหลานสาวของไมเคิลกลับต้องเจออุปสรรคเมื่อดอกเตอร์ลูมิสปรากฏตัวขึ้นเพื่อขัดขวางแผนการร้ายของเขาอีกครั้ง หนังฮาโลวีนภาค สี่ ออกฉายเมื่อปี พันเก้าร้อยแปดสิบแปด โดยไม่มีชื่อของผู้กำกับ จอห์น คาร์เพนเตอร์ มาเกี่ยวข้องเลยสักนิด อีกทั้งยังปรับคาแรคเตอร์ของไมเคิลให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่ฆ่าไม่ตายแบบเดียวกับเจสันวอร์ฮีทำให้แฟนๆของหนังสองภาคแรกไม่ค่อยประทับใจ แต่ถึงยังไงหนังก็ยังทำเงินไปได้ถึง สิบเจ็ด ล้านเหรียญจากทุนสร้าง ห้า ล้านเหรียญเท่านั้น และในเมื่อหนังยังทำเงินได้ ภาคต่อของฮาโลวีนจึงคลอดตามมาทันทีกับฮาโลวีนภาค ห้า The Revenge of Michael Myers ที่จะดำเนินเรื่องต่อจากภาค สี่ เมื่อไมเคิลที่รอดตายมาแบบเหนือมนุษย์ในภาคก่อนฟื้นขึ้น และออกตามล่าหลานสาวของเขาอีกครั้ง โดยภาคนี้เจมี่จะมีพลังพิเศษที่สามารถเชื่อมต่อจิตใจกับไมเคิลได้ ซึ่งทำให้เจมี่เห็นภาพการฆ่าเหยื่อด้วยฝีมือลุงของเธอตลอดเวลา โดยมีดอกเตอร์ลูมิสคอยช่วยเหลือและปกป้องเด็กน้อยให้รอดพ้นจากการตามล่านี้อีกครั้ง หนังฮาโลวีนภาค ห้า ได้รับอิทธิพลจากสภาวะอิ่มตัวของหนังสยองขวัญ เช่นเดียวกับหนังชุดศุกร์สิบสาม และนิ้วเขมือบ แต่ถึงแม้ว่าหนังจะโดนเสียงวิจารณ์ไปในเชิงลบ เรื่องบทหนังที่จืดชืด ฮาโลวีนภาคนี้ก็ยังสามารถทำรายได้ถึง สิบเอ็ด ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง สาม ล้านเหรียญ หนังภาค หก จึงเริ่มเดินหน้าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นเมื่อบทที่พยายามจะนำเรื่องคำสาปและลัทธิซาตานเข้ามาอธิบายสาเหตุความเป็นอมตะของไมเคิลถูกรื้อและร่างใหม่อยู่หลายรอบจนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หนังภาคที่ หก Halloween Curse of Michael Myers จึงได้ถือกำเนิดขึ้น ภาคนี้ไมเคิลยังคงไล่ล่าเจมมี่ที่โตเป็นสาวและลูกน้อยของเธอ โดยยังมีด็อกเตอร์ลูมิสเป็นก้างขวางคอเช่นเคย นอกจากนี้ตัวละครเด็กที่ชื่อทอมมี่ในหนังภาคแรกยังกลับมามีบทบาทสำคัญในภาคนี้ โดยทอมมี่จะต้องคอยปกป้องลูกน้อยของเจมมี่ให้รอดพ้นปลายมีดของไมเคิลและกำจัดปีศาจร้ายที่ถูกเรียกว่าบูกี้แมนนี้ให้ได้ ฮาโลวีนภาค หก เป็นการปิดไตรภาคของไทม์ไลน์เจมมี่และด็อกเตอร์ลูมิสลง พร้อมการเสียชีวิตของโดนัลด์ เพลสัน ดาราผู้รับบทด็อกเตอร์ลูมิสตั้งแต่หนังภาคแรก ถึงแม้ว่าหนังภาคนี้จะประสบปัญหามากมาย ทั้งเรื่องบท อาการป่วยของโดนัลด์จนต้องตัดหนังออกมาถึง สาม เวอร์ชัน แต่สุดท้ายหนังก็ทำเงินไปได้ถึง สิบห้า ล้านเหรียญจากทุนสร้าง ห้า ล้านเหรียญ ผ่านมา สาม ปี หนังฮาโลวีนไทม์ไลน์ใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี ที่ชื่อ Halloween เอช ทู โอ twenty Years Later ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยได้เจมมี่ลี เคอร์ติส กลับมารับบทลอรี่อีกครั้ง โดยจะดำเนินเรื่องต่อจากหนังภาค สอง เมื่อลอรี่ที่หลบซ่อนตัวด้วยการแกล้งตายในอุบัติเหตุ แล้วใช้ชีวิตใหม่ในชื่อปลอมว่าเครี่เทสและเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี ลอรี่ที่ยังคงฝันร้ายถึงพี่ชายจอมโหดของเธอ กลับพบว่าฝันร้ายกำลังจะกลายเป็นจริง เมื่อไมเคิลปรากฏตัวขึ้นและออกตามล่าลอรี่กับจอห์นลูกชายของเธอ บทสรุปของการไล่ล่านี้จบลงด้วยชัยชนะของลอรี่ที่ไม่ได้เป็นแค่เหยื่อของไมเคิลเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่กลับลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องลูกชายสุดที่รักของเธออย่างสุดพลัง ฮาโลวีน เอช ทู โอ ได้รับเสียงวิจารณ์ในเชิงบวก และทำรายได้ไป เจ็ดสิบสาม ล้านเหรียญจากทุนสร้าง สิบสาม ล้านเหรียญ ซึ่งน่าจะเป็นการปิดตำนานของ Michael Myers อย่างงดงาม แต่สุดท้ายภาคต่อในไทม์ไลน์นี้ก็ปรากฏตัวขึ้นมาในปี สองพันสอง โดยใช้ชื่อตอนว่า Halloween Resurrection และยังมีเจมี่ลีมารับบทลอรี่เป็นครั้งสุดท้าย ส่วนเนื้อเรื่องในภาคนี้จะกล่าวถึงรายการทีวีที่ยกกองไปถ่ายทำเรียลลิตี้ในบ้านของไมเคิล ไมเยอร์ส โดยไม่รู้เลยว่าเจ้าของบ้านตัวจริงกำลังจะกลับมา ด้วยบทหนังที่สร้างมาแบบไม่แคร์ต่อความรู้สึกของแฟนๆ อีกทั้งตัวละครหลักชุดใหม่ก็ไร้เสน่ห์ ทำให้หนังฮาโลวีนเรื่องนี้โดนวิจารณ์ จวกแทงจนเละไม่มีชิ้นดี แต่ก็ยังสามารถทำรายได้ไปถึง สามสิบเจ็ด ล้านเหรียญจากทุนสร้าง สิบสาม ล้านเหรียญ แต่จะทำภาคต่อยังไง ในเมื่อภาคนี้ทำไทม์ไลน์ที่งดงามของ เอช ทู โอ จนเละแบบนี้ ทางออกเดียวของฮาโลวีนคือการรีบูต
Hello, Michael.
ฮาโลวีนเวอร์ชันรีบูตออกฉายไปเมื่อปี สองพันเจ็ด โดยได้ร็อบซอมบี้ นักร้องวงไวท์ซอมบี้ที่ผันตัวมาเป็นผู้กำกับและโด่งดังจากหนังสุดโหด เรื่อง House of Thousand Corpses ฮาโลวีนของร็อบซอมบี้จะนำพล็อตของหนังภาคแรกมาเล่าใหม่ โดยจะเน้นไปที่ตัวของไมเคิลและทำให้เราได้รู้ถึงความบิดเบี้ยวของจิตใจฆาตกรคนนี้มากขึ้น ส่วนบทด็อกเตอร์ลูมิสก็ได้นักแสดงคุณภาพอย่างมัลคอม แม็กดเวลมาแสดง และบทลอรี่ก็ได้นักแสดงหน้าใหม่อย่างสกอต เทเลอร์ คอมตันมาแสดง หนังเวอร์ชันรีบูตนี้ได้รับเสียงวิจารณ์เชิงบวก และทำรายได้ไปถึง แปดสิบ ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง สิบห้า ล้านเหรียญ ทั้งๆที่หนังรุนแรง เลือดสาด ระดับเรท อาร์ แต่ด้วยบทที่ดูจริงจัง ตัวละครที่น่าเชื่อถือ ทำให้ฮาโลวีนของร็อบซอมบี้ได้ใจแฟนๆหนังชุดนี้ไปอย่างง่ายดาย ก่อนจะมาตกม้าตายในภาคต่อ ฮาโลวีน สอง ที่ออกฉายในปี สองพันเก้า เมื่อร็อบซอมบี้ต้องการให้หนังภาคสองของเขาแตกต่างจากเวอร์ชั่นของจอห์น คาร์เพนเตอร์ เขาจึงเปลี่ยนแปลงบทให้ลอรี่มีอาการทางจิตหลังจากเหตุการณ์ในภาคก่อนจนเริ่มแยกระหว่างโลกจริงกับความฝันไม่ได้ ส่วนไมเคิลก็เริ่มเดินทางตามหาน้องสาวเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้เป้าหมายไม่ใช่การฆ่า แต่เป็นการปลุกสัญชาตญาณนักฆ่าในตัวลอรี่ แล้วรวมตัวเป็นครอบครัวพันโหด
Are you a giant?
หนังฮาโลวีนภาคสองของร็อบซอมบี้ถูกวิจารณ์เรื่องความรุนแรงที่มากขึ้น และบทหนังที่แหวกแนวเกินไป จนทำให้คนดูรู้สึกว่านี่ไม่ใช่หนังฮาโลวีน แต่เป็นหนังของร็อบซอมบี้ที่ยืมความดังของไมเคิล ไมเยอร์สมาใช้เท่านั้น ผลสรุปคือหนังทำเงินไป สามสิบเก้า ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง สิบห้า ล้านเหรียญ ซึ่งผิดกับรายรับรวมภาคแรกหลายเท่า จนทำให้หนังฮาโลวีนภาคสามถูกระงับการสร้าง ส่วนร็อบซอมบี้ก็กลับไปเดินหน้าหนังสยองเสียดสีศาสนา เรื่อง Lord of Salem ของเขาต่อ ในปี สองพันสิบเอ็ด ได้มีการประกาศสร้างฮาโลวีน ทรี ดี แต่สุดท้ายโปรเจกต์นี้ก็ถูกยุบไป วันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันสิบห้า ได้มีการยืนยันแล้วว่า Michael Myers กำลังจะกลับมาในชื่อตอนว่า Halloween Return ที่เพิ่งเปิดกล้องไปเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีมาคัส ดันสแตน จากหนังสยองไล่เชือดสุดโหดอย่าง The Collection มารับหน้าที่กำกับ Michael Myers เขามีพละกำลังมหาศาลเหนือมนุษย์ บ่อยครั้งที่เขาสังหารเหยื่อด้วยมือเปล่า เขาสามารถบดขยี้กระดูกได้เหมือนเต้าหู้ ในหนังสองภาคแรก ไมเคิลยังพอมีความเป็นมนุษย์บ้าง ตั้งแต่ภาคสี่เป็นต้นมา ไมเคิลก็เริ่มกลายเป็นเครื่องจักรสังหารแบบเดียวกับเจสันวอร์ฮี เพราะไม่ว่าจะถูกทุบ แทง ยิง กระหน่ำยิง หรือเผาไฟ ไมเคิลก็จะกลับมาเดินเฉิดฉายและพร้อมฆ่าอีกครั้งในเวลาอันรวดเร็ว ส่วนเวอร์ชัน reboot นั้น ไมเคิลจะเป็นชายร่างยักษ์ที่ไว้เครารุงรัง แต่ก็ยังทรงพลังเหมือนภาคก่อนๆ ในหนังทั้งเก้าภาคที่ไมเคิลปรากฏตัวนั้น ในตอนท้ายเขาจะถูกฆ่าตาย ก่อนจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเสมอ เราจะมาดูวิบากกรรมของไมเคิล ไมเยอร์สกันค่ะ ในหนังภาคแรก ไมเคิลถูกด็อกเตอร์ลูมิสยิงไม่ยั้งไปถึงหกนัด ก่อนจะตกลงมาจากชั้นสองของบ้าน จากนั้นไม่กี่นาทีเขาก็ลุกเดินหายไปอย่างไร้ร่องรอย ก่อนจะมาพลาดท่าให้ลอรี่ยิงเข้าที่เบ้าตาทั้งสองข้าง และถูกด็อกเตอร์ลูมิสเผาซ้ำจนไม่น่าจะรอด แต่กลับเป็นว่าไมเคิลแค่มีอาการโคม่า และฟื้นมาล่าลูกสาวของลอรี่ต่อในหนังภาคสี่ก่อนจะถูกกระหน่ำยิงจนตกลงไปในเมืองร้าง และถูกเหล่าตำรวจจัดระเบิดชุดใหญ่ตามไปทันที แต่ไมเคิลกลับคลานออกมาเหมือนแค่หกล้ม ก่อนจะหลับไปอีกหนึ่งปี แล้วตื่นมาล่าเจมี่ต่อในภาคห้า ก่อนจะพลาดท่าให้ด็อกเตอร์ลูมิสจับได้และส่งเข้าห้องขังในสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง ซึ่งกลายเป็นว่าไมเคิลสามารถแหกกรงขังออกมาและฆ่าตำรวจจนหมดก่อนจะหายตัวไป หลายปีต่อมาในคืนที่เจมี่คลอดลูกชายของเธอ ไมเคิลก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ซึ่งในตอนท้าย ทอมมี่ได้ใช้จังหวะที่ไมเคิลเผลอ ฉีดยากดประสาทและกระหน่ำตีจนสลบ แต่สุดท้ายไมเคิลก็หายตัวไปอีกครั้ง ก่อนจะปรากฏตัวขึ้นในไทม์ไลน์ของ เอช ทู โอ และถูกลอรี่ใช้ขวานตัดหัวจนขาดกระเด็น ซึ่งต่อมาในภาค Resurrection พบว่าลอรี่ฆ่าผิดคน และไมเคิลก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะถูกไฟช็อตและเผาไปพร้อมกับบ้านของเขาในตอนท้าย แต่ไมเคิลกลับฟื้นขึ้นมาในห้องเก็บศพ เหมือนว่าเขาแค่สลบไปเท่านั้น ต่อมาในไทม์ไลน์ของเวอร์ชัน reboot ไมเคิลถูกลอรี่ยิงที่หัวในตอนท้ายก่อนจะฟื้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในภาคสอง และถูกตำรวจรุมกระหน่ำยิงในตอนจบ ปิดฉากตำนานไมเคิล เก้า ชีวิต สาม ไทม์ไลน์ ไว้ที่ปี สองพันเก้า ก่อนจะเริ่มต้นการล่าครั้งใหม่ในไทม์ไลน์ใหม่ในปี สองพันสิบหก ที่ Michael Myers จะกลับมาใน Halloween Return ก่อนจะจบคลิปนี้ พี่นานามีเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับหนังฮาโลวีนที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้มาฝากค่ะ หนึ่ง ในหนังภาคแรกและภาค Resurrection ตุ๊กตาของลอรี่คือตุ๊กตา Raggedy Ann แบบเดียวกับตุ๊กตาผีสิง แอนนาเบล สอง หนังฮาโลวีนภาคแรกเป็นหนังอินดี้ทุนต่ำ จึงใช้ทุนสร้างอย่างระมัดระวัง หน้ากากที่ใช้นั้นคือหน้ากากกัปตันเคิร์กจาก Star Trek ที่นำมาทำสี ทำช่วงตา และใส่วิกผมเข้าไป สุดท้ายมันก็กลายเป็นหนึ่งในหน้ากากที่น่ากลัวที่สุดในโลกไปโดยปริยาย สาม หนังภาคแรกใช้เวลาถ่ายทำเพียง ยี่สิบ วันเท่านั้น สี่ ชื่อนางเอกของหนังฮาโลวีน ลอรี่ สโตรด คือชื่อแฟนคนแรกของผู้กำกับจอห์น คาร์เพนเตอร์ ส่วนเจมี่ ลูกสาวของลอรี่ในหนังภาค สี่ ถึงภาค หก คือชื่อที่ใช้เพื่อแสดงความเคารพต่อเจมี่ลี เคอร์ติส นางเอกคนเก่านั่นเอง ห้า ในหนังภาค เอช ทู โอ ลูกชายของลอรี่ จอห์น นำแสดงโดย จอช ฮาร์ตเนต ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเขา
Michael Myers is dead.
หก ปี พันเก้าร้อยแปดสิบสาม วิซาร์ดวิดีโอ ได้จำหน่ายเกมฮาโลวีนให้กับเครื่องอาตาริ โดยผู้เล่นจะรับบทเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่ต้องปกป้องเด็กๆจากไมเคิล ล่าสุด ปี สองพันสิบสี่ ไมเคิลก็ปรากฏตัวใน ดี แอล ซี ของเกม Call of Duty Ghosts โดยผู้เล่นจะรับบทเป็นไมเคิลในแมปชื่อ Fox เจ็ด ชื่อแรกของหนังฮาโลวีนคือ The Baby Sister Murder แปด หลายๆคนอาจสงสัยว่าทำไมไม่มีไมเคิล ไมเยอร์สในหนังฮาโลวีน สาม นั่นก็เพราะผู้กำกับจอห์น คาร์เพนเตอร์ต้องการจะจบเรื่องของเขาไว้ที่ภาค สอง และสร้างหนังฮาโลวีนรูปแบบใหม่ทุกๆปี แต่หลังจากหนังฮาโลวีน สาม ไม่ทำเงิน ทางผู้สร้างจึงนำไมเคิล ไมเยอร์สกลับมาเป็นจุดขายอีกครั้ง เก้า เจเน็ต ลี ดาราสาวผู้โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่อง ไซโค ปรากฏตัวในหนังฮาโลวีน เอช ทู โอ โดยเข้าฉากหนึ่งร่วมกับลูกสาวของเธอ เจมี่ลี เคอร์ติส สิบ นักแสดงสาว แดเนียล แฮร์ริส ผู้รับบทเจมี่ลอย ในหนังฮาโลวีนภาค สี่ และภาค ห้า ปรากฏตัวในหนังภาครีบูตของผู้กำกับร็อบซอมบี้ โดยตอนแรก ร็อบต้องการให้เธอมารับบทลอรี่ แต่แดเนียลปฏิเสธ ร็อบจึงให้เธอมาเล่นเป็นเพื่อนสนิทของลอรี่ ที่ชื่อแอนนี่ บราเดตแทน จากนั้น แดเนียลก็ยังรับบทเด่นในหนังสยองอีกหลายเรื่อง เช่น See No Evil ภาค สอง และไตรภาคของหนัง Hatchet สิบเอ็ด พอล รัด พระเอกสุดฮอต ผู้รับบทแอนท์แมน คือนักแสดงที่มาเล่นเป็นตัวละครทอมมี่ในหนังฮาโลวีนภาค หก สิบสอง หนังภาครีบูตของร็อบซอมบี้ เป็นหนังฮาโลวีนเรื่องแรกที่ไมเคิล ไมเยอร์สมีบทพูด สิบสาม เดิมทีค่าย Dimension Film อยากจะทำหนัง crossover แบบเดียวกับค่าย New Line ที่นำเฟรดดี้ ครูเกอร์มาปะทะเจสัน วอร์ฮี โดยจะสร้างหนังภาคพิเศษที่มีไมเคิล ไมเยอร์สและพินเฮดจาก Hellraiser โคจรมาปะทะกัน แต่ผลสำรวจพบว่าแฟนๆของหนังทั้งสองเรื่องไม่อยากให้สร้างหนังเรื่องนี้ โปรเจกต์หนัง crossover จึงถูกยกเลิกไป ในตอนต่อไปพี่นานาจะพาทุกคนไปพบกับตัวละครสุดโหดแห่งโลกภาพยนตร์อันดับที่หก ยาจา เอเลี่ยนนักล่าจากภาพยนตร์เรื่อง Predator
One ugly motherfucker.
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืดในตอนต่อไปกันนะคะ